ดีค่ะเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ไม้บ้า Obby ใน Roblox ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าด่านกระโดดสูงวันนี้ไม้บ้า Obby มันเป็นยังไงทุกคนมาดูกันเลย
แต่ดูเพื่อนก่อน
เฮ้ยเพื่อน
หัวร้อนเลย
ทำไมเพื่อนไม่มีผมอ่ะ ฉันจะแปลกๆแล้วนะเนี่ย ใช่ตอนนี้พี่หมิงกระโดดตกไป 4-5 รอบแล้วนะ เราจะผ่านจากจุดนี้ได้ไหมพี่หมิง หรือว่าเครื่องป้ามันไม่ลื่นมันคงไม่เกี่ยวแล้วนะ อุ้ยสูงสูงสูง
ใคร
อุ้ยแล้วตรงนี้เป็นไม้เดียวไม้บาเดียวไม้บาเดียว
ไม้เดียว เราเคยเล่นแล้วมันตก
เอานี้ออกหน่อย ออกได้ไหม โอเคไป ตัวนี้เป็นไม้บาเดียวนะครับทุกคนแล้วข้างหน้ามันก็จะหมุนอุ้ยไอ้นี่ไง
เฮ้ย
คือเย่อีกแล้วอุ้ย สนุกสนุกสนุก ไปเลย แล้วเราก็จะรอมันหมุนนะครับน้องๆ ตอนนี้ก็หมุนหมุนหมุนเคว้งคว้างอยู่บนสายน้ำนะครับทุกคน แล้วเราก็จะกระโดดอ้าวพี่หมิงกระโดดทำไม
ลืม
อย่าลืมสิว่ามันหมุนได้
เอ้ย
ไป ยากอยู่นะครับน้องๆ
ฮะ ขอด้วย ไม่ทันเพื่อน
มันต้องมีส่วนไม้ที่ใกล้ที่สุด โอเคครับป่ะตอนนี้น้องหมิงก็มาได้แล้วนะครับน้องๆตอนนี้โอ้โหยากอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นค้อนแล้วข้างหน้าก็เป็นอะไรอ่ะ
ค้อน เป็น
เป็นเหมือน
ไปเรื่อย
ใบเลื่อย เหมือนมันขยับได้ด้วยอุ้ย โอ้ย นึกถึงเรื่องอันนี้เลยครับน้องๆอะไรนะ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
คืออะไรอ่ะ
เรียบร้อยตกลงไปตุเย่เริ่มใหม่
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือหนังสมัยก่อนที่ป๊าป๊าชอบดู อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
กระโดด
ไม่ใช่แล้วอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโอ้โห ไปได้ครับโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบตุเย่ไปแล้ว
เพื่อนบี
ใจเย็นๆใจเย็นๆเห็นเลื่อยไหมลูกเห็นเลื่อยไหม ไป
ผมก็ใจเย็นๆลูกบอกว่าเพื่อนเบียดเฉยๆเออใช่
หรือว่าป๊าใจร้อนวะเนี่ย สรุปว่าป๊าใจร้อนขอนมาแล้วไอ้เบียดเพื่อนตกลงไปตุเย่เลย เดินไป เดินไปสังเกตด้วยสังเกตด้วยด้านไหนดี ฝั่งไหนโอ้ฝั่งนู้น เราต้องรอให้มันเคลื่อนไปฝั่งหนึ่งเราต้องเดินไปไหม โอ้ยังไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องรอแล้วต้องรอแล้วต้องรอให้มันหมุนไปก่อน ทำไมต้นไม้มันถึงอยู่ได้อยู่ข้างบนอ่ะ
มันเป็นต้นไม้ลอยฟ้าได้
ต้นไม้ลอยฟ้า จริงดิ
วิ่ง นี่กันแล้ว
ใช่ไหมใกล้หรือยัง ตอนนี้เราก็ใกล้โอ
เฮ้ย้
ยล่วงไปแล้วไปอุ้ยเสียว
เจอ
เฮ้ย เสียวเสียวเสียว
เพื่อนไปดิ
ไปสิเพื่อนไปดิ ส่วนนี้ไหมเราส่วนนี้ไหมระวังดีนะมันแหลมอยู่นะ ไป เจ้า มาแล้ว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  เย้ หัวใจจะวาย
เย้ มันวนอะลูกเวียนหัว
เวียนหัวป้าก็เริ่มเวียนหัวเหมือนกับลูกแหละดีนะป้ายังไม่กินข้าวเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวอย่าเพิ่งมาเล่น มา ตอนนี้เราก็มาที่ด่านไม้แล้วนะครับน้องๆเราล่วงไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่าตอนนี้กำลังแก้มืออยู่ดูสิต้นไม้พวกนั้นโหยังเหลืองอ่ะ
เหลืองเหมือนคน อุจจาระออกมาแล้ว
พูดแล้วไม่อยากกินข้าวเลย ตอนนี้น้องหมิงหมิงก็กำลังอยู่บนไม้ที่สลับซับซ้อนนะครับน้องๆแล้วทีเนี้ยมาดูฝั่งทางนี้บ้าง นี่ไงโอ้โหด่านนั้นมันมีเหมือนมีหนามแหลมพุ่งขึ้นมาเลยพี่หมิง
นั่นไง
นั่นไงเราต้องระวังนะอุ้ยอย่าเพิ่งไปสิอุ้ยเสียวเสียวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไป ไปแล้วไปเฮ้ย
อันนี้ก็มี
เดี๋ยวไปเร็วมาแล้วไป เฮ้ยเจ๋ว
เฮ้ย
ตะปูนี่คือหัวตะปู แล้วเราก็ต้องไปกระโดดไปที่หัวค้อนไป
ดูเนี่ย
มันกำลังไปไปเร็ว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  ไปไปไป เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเลย
ไปฟัง
ไปตรงนั้นทำไมอ๋อไปหัวตะปูไป โอ้โหเดี๋ยวจะไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เร็ว โอ้ย เสียว
อันนั้นคือวงกลม
มันมีเฟรนช์ฟรายมีสมบัติมีอะไรไหมเนี่ยบนนี้เนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
มีแต่ขอนไม้
มีแต่ขอนไม้ ก็เขาบอกอยู่ว่าด่านนี้มันคือด่านไม้บ้าพี่หมิง เอ้ยเอ้ยเสียวเสียวแล้วทำไมต้องไขว้กันแบบนี้วะเนี่ย
แต่โซ่
อันนี้มันเป็นโซ่นะครับแต่ว่ามันเป็นโซ่ไม้ครับน้องๆอุ้ย
นี่
เสียวจริงเสียวจริงด่านนี้ เอ้ย เฮ้ย โอ้ด่านไม้ลอยฟ้าอุ้ย
นี่เพื่อน
อย่าหาวสิ โอ้ย
เอ๊ะ
ไม่ได้ทำงานก็หาวโอ้ยช้อน
ช้อน
ช้อนบักใหญ่เลยพี่หมิงอุ้ยน่าเล่นอยู่ครับน้อง
ชักก็เทอร์โบ
ไปเลยโอ้โห ไปอีกเลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสู่อะไรอ่ะอุ้ยข้างบนมันเป็นถ้วยโอ้ยครกกับสาก โอ้สากอันบักใหญ่
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บบอกแล้วว่าไม่ได้เจ็บ
เขาจะ ผลักมาโดนเราคือเย่ไหมเขาจะหมุนมาโดนเราไหม
ไม่ตุย
อุ้ย ไม่โดนนะครับน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่ ข้างบนใกล้น่าจะใกล้ถึง โอ้ยใกล้แล้วพี่หมิง ใกล้หรือยังหรือว่ามันอีกเยอะเลย
โอ้โหไม่เชื่อดู
อุ้ยเขาเหยียบหัว เหยียบหัวทำไมเนี่ย ไปเลย
เวียนหัวมากเกมนี้
เกมนี้เวียนหัวจริง อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ย ไปแล้วอุ้ย กระโดดเยี่ยม โอ้โห ไป กระโดด กระโดด เยี่ยมเดี๋ยวนี้ออกก่อน ระวังนะน้องๆตรงนี้อันตรายสุดๆเยี่ยมไป
โดน
เยี่ยม
เพื่อนไม่ไป
เพื่อนไม่ไป ไปเยี่ยม
โอ้
ยตรงนี้คือด่านไม้เบสบอล ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนพื้นที่เล็กนิดเดียวโอ้โหข้างล่างอุ้ยน่ากลัว หวาดเสียว แล้วทีนี้ก็เราจะขึ้นไปแล้วโอ้โหเพื่อนมาเบียดแล้วโอ้ยใจเย็นๆสิอุ้ย นายเนี่ยมันใจร้อนจริงเลยอะจอร์จ ไปตามจอร์จไป จอร์จเร็วเลยจอร์จอะ เฮ้ยจอร์จตกแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าเร็วก็เร็ว
เร็วเกิน ไปเลยจอร์จเร็วไปโอ้ย ตามจอร์จไปเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่พี่หมิง
ดูสิมีเมฆบนปากกาอยู่ด้วย
ใช่ไหม ป้าบอกว่าอย่าตามจอร์จไปมันอันตราย จอร์จเขารีบก็ปล่อยเขาไปก่อน
ร้อนมา
แค่หนูจอร์จไปหนุ่มแล้วนะ อุ้ยนาตาชา นี่นาตาชา ดูนาตาชาเขาค่อยๆเดินไป เร็วสินาตาชาเอ้ยเธอนี่มันช้าเอ้ย โอ้ยเอาเดินตกเฉยๆว่าพี่หมิง
อุ้ย
โอ้ยมาพร้อมกับนาตาชาเลยอะ
เก่ง
อะไรเนี่ยมาตั้งไกลแล้วจะผ่านอยู่แล้วเดินตกเฉยเลยอะ
ทีนี้รู้จะ
เอ้านาตาชา นาตาชาส่งไปแล้วพี่หมิง ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วเร็ว
ทีนี้จะไม่ตก กะว่า
นาตาชาก็ต้องทำใจก่อนนิดนึง นาตาชาก็มาแล้วไปเรา
เดี๋ยวจะ
ไปพี่หมิง ค่อยๆไป
พระจันทร์ไปอยู่ข้างล่าง
โอเคพระจันทร์อยู่ข้างล่างแล้ว เพราะเราอยู่นอกโลกไปตอนนี้ใกล้แล้วพี่หมิงอีกนิดเดียว เยี่ยมมากค่อยๆไปอย่าเดินตกนะใจเย็นๆ
ช้างสาบานห้ามตกเลย
เย้ เยี่ยมมากตอนนี้ก็เป็นด่านไม้พาเลทหมุนได้นะน้องไป ไปเลย ไป
โอ้
ไป ไปเยี่ยม โอ้ยเฉียว อุ้ยตรงนี้เป็นเหมือนอะไรอ่ะ อุ้ยเกี่ยวข้าวพี่หมิง
ใช่ที่เรียนชอบเอาไปเกี่ยว
ใช่ไหมเกี่ยวหญ้าเอาไปเร็วๆกระโดดไป
ให้กับ
เฮ้ยนี่ไงโดนกวาดจนได้
กวาดก็สบายมาก
ไม่งั้นเรามีวิธีหนึ่งพี่หมิงยืนบนเกี่ยวไปเลย ไปเร็วเร็ว
โอ้โห มาเต็มที่เลยอันเนี้ย
โอ้โหตัวนี้ก็เป็นตะปู
ตะปี
ตะปูครับน้องๆ ไปแล้วตะปูมาแล้วเร็วไปเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวไปไปไปเยี่ยม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันอยู่ครับน้องๆ ตัวนี้ก็เป็นตะปูอ่ะ ยังไม่ได้วิ่งเลย ไป3 2 1ไป โอ้ย
ไม่กระโดดครับ
เอาก่อน
เอ้ย
ไป ไปเยี่ยมกระโดดไป3 2
3
กระโดดไป
2 1
กระโดดไปเยี่ยม
0 โอ้โห
อุ้ยระวังอุ้ยตรงนี้มันเป็นด่านไม้ลอยฟ้าแบบหมุนครับน้องๆอุ้ยมันมีสองฝั่งนะครับเราต้องกะจังหวะให้ดี อะไรของหมิงหมิงเนี่ย กำลังลงมาแล้ว จังหวะนี้แหละไป ไปแล้วครับน้องๆตอนนี้ต้องรออีกฝั่งนึง
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแหม รอนิดนึงรอนิดนึงอุ้ยข้างหน้าเหมือนมีขวานเลยอะครับทุกคน
นี่
อุ้ยได้แล้วใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็นๆอุ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบโดนเอ้ยนั่นไง หัวแตก
หัวแตกแล้ว
อุ้ย โหด่านไม้บ้านี่มันโหดจริงเลยครับน้องๆ
แต่ผู้ชายน่าจะได้เล่น
เอ้ยพี่หมิงผ่านแล้วอะไรเนี่ยบทจะผ่านก็ผ่านแบบนี้เลยอ่ะ ผ่านแบบไม่ได้ตั้งตัว ไป เยี่ยม อุ้ยมันจะตกแล้วพี่หมิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดไว้กระโดดไว้เอ้ย มันต้องไปเลยอ่ะ ต้องไปเลยอ่ะพี่หมิง ไป วิ่งไปตรงกลางใกล้ๆ กระโดด เยี่ยมในที่สุดเราก็ผ่านมาแล้วอุ้ยนี่มันเป็นด่านเก้าอี้ดนตรี เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเจอเก้าอี้ดนตรีแล้วครับน้อง น่าจะมีอยู่สองฝั่งนะ มีโต๊ะมีโต๊ะใจเย็นๆ3
โต๊ะกินข้าวไม่ใช่โต๊ะ
2ไปเยี่ยมโอ้โหโต๊ะกินข้าวครับน้องๆแล้วฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะดนตรีอีกรอบนึงจึงจึงจึง
กินข้าว
ตอนนี้เราก็ใกล้ไปถึงเส้นชัยหรือยัง อีกไม่ไกล โอ้โหเป็นไงล่ะเหมือนเวหา เย็นเลยไหมล่ะ
ไม่เห็น
ไปแล้วครับตอนนี้เราใกล้แล้วสะพานตรงนี้เป็นสะพานไม้นะครับแต่ว่ามันก็ผุเหมือนกันนะครับน้องๆขึ้นได้ไหมพี่หมิงอึ๊บนิดนึงอึ๊บอึ๊บเยี่ยม ไปได้เยี่ยมนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมนั่นแหละอีฝั่งเยี่ยม เยี่ยม ไปเลยเยี่ยมอุ้ยอุ้ยค่อยๆขึ้น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปเลย เราใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังรอสะพานนะครับตัวนี้มันจะหมุนมาหาเรา
โอ
จะยากหน่อย้
ย
ไปโอ้ยขึ้นขึ้น รอรอรอให้มันหมุนไปพี่หมิงไม่ต้องไปรอให้มันหมุน รอ รอ เดี๋ยวพี่หมีก็กระโดดกลับไปอีกเห็นไหม ในที่สุดก็ผ่านแล้วครับน้องๆ ด่านนี้ใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีเลยครับ กว่าหมิงหมิงจะผ่านหมิงหมิงใจไม่เย็น อันนี้เป็นด่านเหมือนกงเกวียนครับ เหมือนล้อเกวียน ใช่ แล้วด้านหน้ามันก็จะเป็นด่านถังนะครับ น้องๆดูสิ อุ้ยสูงจริง เล่นยากไหมพี่หมิง ไม่ยากเลย แต่ใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะผ่าน ตอนนี้เราต้องรอครับ รอให้มันหมุนไป แล้วเราก็ค่อยกระโดดไปใช่ แล้วตัวนี้มันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยครับน้องๆดูสิ กระโดด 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 ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นด่าน อุ้ย รถไฟไม้ลอยฟ้า มันจะหมุนไปเรื่อยๆครับ มันจะหมุนไปเรื่อยๆ รอจนไปถึง
เข้ามา
ตอนนี้ใกล้แล้ว โอ้โห ผ่านแล้วครับน้องๆ ตอนนี้เราก็มาตกอีกตรงนี้แล้วครับน้องๆ เริ่มใหม่ไหมไม่นะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วไป
เจฟฟิงโก
หรือว่าตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดแล้วอ่ะ หรือยังไม่ผ่านครับ ทุกคนยังไม่ถึงเส้นชัย
แต่ใกล้ถึงแล้ว
แต่ใกล้ถึงแล้วเลยอีกนิดเดียว นิดเดียว นั่นไงสีน้ำเงินน่ะเห็นไหมไปตรงสีน้ำเงินหรือตรงไหนแล้วมันจะใกล้ๆกันแล้วก็กระโดด ใช่ ใช่ หมดหรือยังหมดหรือยังใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังยังนะครับน้อง ยังเหลือข้างบนอีก
นี่
โอ้โหอีกไม่ไกลไม่ไกล
มันรอรับเรา
ไป
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังรอนะครับ รอเข้าม้วนกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆนี่ไง
นี่ไง เบรก เขามารับเราขึ้นสวรรค์ เอ้ยเอ้ย
มันจะตกอะสิเอ้ยเอ้ยจับไว้เอ้ยมันต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
มาแล้ว ไปวิ่งไป
วิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่งก็วิ่งก็วิ่ง
วิ่งไปอย่างเดียว
ก็วิ่ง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 
ใช่วิ่งไปอย่างเดียว
ก็วิ่ง
วิ่งไปอย่างเดียว
ก็วิ่ง
วิ่งไปอย่างเดียววิ่ง วิ่งวิ่งไป
วิ่งก็วิ่งก็วิ่งก็
นั่นไง เยี่ยม ในที่สุดมิงมิงก็ทำได้แล้วครับ ใกล้แล้วอีกไม่ไกลอีกไม่ไกล ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เย้ ในที่สุด ก็มาเจอกับได้เหรียญทองได้ถ้วยทองแล้วถ้วยทอง เย้ ในที่สุดน้องหมิงหมิงก็ผ่านด่านไม้บ้า obby นี้แล้วนะครับน้องๆยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง
ว้า ว อาหมิงหมิงทีวีด้วยค่ะ
อาหมิงหมิงทีวีแล้วก็ช่อง AMM Game ด้วยนะครับ
ป้า
ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุยอย่าลืมไปเล่นนะครับ
บ๊ายบาย
สนุกมากเลย